สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยหมัดรวมจากแนวทางของวันเสาร์วันที่ ยี่สิบเก้าจากเดือนสามมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมื้อนี้กลับมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจะสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมฮานอยมัดรวมวันที่ ยี่สิบเก้า จะมาเบิ่งผลของที่ยี่สิบแปด กันก่อนจะมือวานสำหรับหน่วย มัดรวมของเฮาจ้ะ เด่น สามกับเก้าการเด่นเจ็ดจ้า สำหรับมัดรวมผลน้อยรอบแรกน้อยเฉพาะกิจจะสาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า โอ้โหสำหรับเจ็ดเก้าชุดเด่นของเฮาเด่นเก้าวิรุธเก้ามาจ้ะจับคู่เข่าชุดกันตรงๆตัวเน้นเต็มๆเฉพาะกิจบนจ้าสำหรับเด่นสามวิรุธสามบนเฉพาะกิจมาลักลอยจ้า เจ็ดเก้ามาตรงๆเด้อจ้าชุดเด่นเด่นเก้าวิรุธเก้ามาจับคู่เข้าชุดกันเนาะ สำหรับน้อยรอบพิเศษจ้า เจ็ดเก้าห้าเก้าสองโอ้โหเก้าบนเก้าล่างสำหรับ น้อยพิเศษบนเจ็ด เจ็ดเก้าห้าเนาะสำหรับเก้าห้าของเฮาบ่มีเราจะไปบ่ถึงเก้าห้าค่ะเข่าเด่นเก้าวิ่งรุดเก้าจะสำหรับบนพิเศษจากเก้าบนเก้าล่างสำหรับเก้าสองบ่พลาดจะตรงๆมาเน้นๆเลย เด่นเก้าวิ่งรุดเก้ามาเด้งๆจ้า โอ้โหเกือบเด้งบนล่างเนาะ สำหรับน้อยรอบปกติจะสี่หนึ่งสอง หกหกเมื่อวานได้เบิ้ลสี่สี่เนาะการเบิ้ลให้สี่สี่เบิ้ลมาหกหกจ้าผ่านไปรอบปกติ สำหรับน้อยรอบ วี ไอ พี จะห้าแปดสี่สามเจ็ด สำหรับบนแปดสี่นี่ผ่านไปนอกจาก สำหรับล่างสามเจ็ด วี พี ชุดเด่นของเฮาเด่นสามรุดสามมาจากชุดกันของเฮาก็ถือว่ามาเด่นเจ็ดเนาะชุดกันเด่นเจ็ดเนาะจะจับคู่เขาอยู่ชุดเด่นเต็มเต็มจะสามเจ็ดแต่ว่าเน้นปิดตัวเนาะ เด่นสามรุดสามแอนจอยเด่นสามสี่กับสามห้าจ้ะเข้ามาสามเจ็ดอันถือว่าได้แบบตรงๆกันเลยทีเดียวเนาะ ชุดเลขเด่นของเฮาถือว่ามาครบเลยนอกจากทางเด่น ชุดเด่นสามกับเก้ามาเด้งเด้ง ชุดกันเด่นเจ็ดก็ถือว่าปังเนาะ สำหรับสูตรสามตัวอันนี้ถือว่า ผ่านไปเนาะ ฮานอยมัดรวมของเฮายินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามราคาเนาะจ้ามื้อนี้สามน้อยเต็มๆจ้ะโอ้โหผ่านแค่รอบปกติรอบเดียวจะสิครบสี่น้อยจ้าสำหรับแยกน้อยเมื่อวานก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะแยกน้อยของเฮาก็ยังบ่พลาดเนาะจ้ะยังได้อยู่ ไปลุ้นกันต่อจากกับฮานอยของวันที่ยี่สิบเก้าวันเสาร์จ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาเนาะจ้ะ อ่าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบแปดเมื่อวานเนาะหายินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามราคาเนาะจะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาแอดจอยลงให้สองสูตรเนาะจะสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮาปังอีกแล้วเนาะมาได้แบบตรงๆกันเลยทีเดียวโอ้โหยอมใจสำหรับฮาอาลาวพัฒนาเม็ดเดียวเนาะจ้ะ มาได้แบบตรงๆกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรลักเนี่ยอย่าว่ากันเนาะ อ่า ผ่านไปเราจะมาแค่เลขเด่นเนาะสำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรลักของเฮาจะวันจันทร์นี่คือขอเอาสูตรใหม่ละกันเนาะสูตรเดิมละกันเนาะจะสำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรลักของเฮาจ้ะสูตรใหม่ที่ว่างไปให้สองมื้อนี่รู้สึกว่ารุ่นบ่ค่อยคักเลยเนาะ เด่นสี่ตัวเนาะจ้ะโอ้โหถ้าแอดจอยเอาสูตรเดิมสูตรลักว่างให้แบบเดิมก็อาจสิเข้าอยู่เด้อสำหรับสูตรเดิมสูตรลัก แต่ว่าเอาสูตรใหม่ลงปรับสูตรใหม่เอาสูตรใหม่ลงมาแค่เลขเด่นเนาะมาแค่เลขเด่น สำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรลักของเราจะส่วนเม็ดเดียวนี่ถือว่า ปัง โอเคเนาะสำหรับลาวพัฒนารอเจอกันอีกที่คือวันลงแนวทางวันจันทร์เราจะเจอกันเนาะ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดบ่อยากพลาดเราจะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆจะฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้รอจะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเราจะแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ ทุกวันจ้า เมื่อนี้ก็ตามต่อฮานอยเนาะจ้า สำหรับฮานอยมัดรวมจ้า ฮานอยมัดรวมเมื่อนี้ก็ได้ชนกันคัก แยกน้อยก็คือเก้าโซนสี่โซน สำหรับน้อยมัดรวมกับมีแต่เด่นชนอย่างเดียวเลย เด่นสอง กับเก้าจะสำหรับมัดรวม จับคู่สอง สองสาม สำหรับเด่นเก้าจ้า เก้าศูนย์ สำหรับฮานอยมัดรวมมื้อนี้คำนวณได้เลขชนได้เบิ้ลเก้าเก้าห้าห้าหกหกสี่สี่เมื่อวานเบิ้ลมาหกหกเนาะ อ่าสำหรับเก้าเก้านี่คือขอเอา ขอกันไว้ด้วยราคาเนาะจะพอดีตรงกันกับ ฮานอยมัดรวมก็ได้เบิ้ลเก้าเก้าสำหรับเลขเด่นสำหรับแยกน้อยก็คือเก้าชน ติดเบิ้ลไว้เก้าเก้าละกันเนาะจะเมื่อวานนี่หกหกมาเลยเนาะ เมื่อนี้หกหกห้าห้าเก้าเก้าสี่สี่ สำหรับ เด่นกันจะหกมี หกแปด อ่าหกเก้าตัวเดียวกันกับชุดเด่นจ้ะ หกศูนย์แล้วก็หกหนึ่งจ้า สามตัวบนจ้ะ หกเก้าสอง โอ้ห้าฮานอยได้เลขชนได้เลขเบิ้ล หลายตัวอยู่เนาะบ่ได้จับเลขเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังให้เลยเนาะสำหรับสุดสามตัวเนาะ เลขหามก็บ่ได้จับให้เลยเนาะจ้ะ ฮะ สำหรับตัวเน้นจ้า สามตัวบนฮานอยมัดรวมมื้อนี้เน้น หนึ่งหกสี่ กับ สองสี่แปด กันจ้าเน้นหกแปด หกหนึ่ง เก้าสองเก้าสามเบิ้ลเก้าเก้า สองห้าสองหกจ้า สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมมื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้ามัดรวมแอดจอยให้สี่น้อยจะเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จ้าเรือพี่น้อง เอฟ ซี มักอยู่ในฮานอยรอบใดก็พิจารณากันอีกทีหนึ่งละกันเนาะสำหรับมัดรวมของเฮาเราจะถามบ่มักมัดรวมก็คือมีแยกน้อยให้รับชมแล้วจะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้จ้า ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ขอให้โชคโชคมันๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า